บัลลังก์ทอง น้ำเงินเทพเนรมิตจอดำและพี่เล็กตรงนี้เนี่ย
โฆษณา
เทียบทุนแล้วครับ
ครับโฆษณาไม่เข้าจอเลยดับ
เทียบทุนแล้วครับเที่ยวนี้
เทพบัลลังก์ทองนั้นอยู่ล่องน้ำแดง ล่องน้ำน้ำเงินครับก็เทพเหมือนกันครับเทพเนรมิต
พี่เล็กพี่เล็กมาดูจอที่จุดผู้บรรยายหน่อยพี่เล็ก
ครับใครเหยียบสายไฟหรือเปล่าเลยมาไม่ได้
เออ
ครับกรุณาเดินเดินอย่าเหยียบสายไฟครับ
น่าจะสายไฟเนาะ
ครับ
บางทีมันง่วงมันก็หลับบ้างแหละ
สายไฟมันรุด
ก็ก่อนพักเที่ยงก็ยังเหลืออีกสามคู่ครับ
ครับ
พี่เล็ก จอหน้าผู้บรรยาย
ไม่ต้องไปบอกหลับๆหมดแล้วมั้ง เริ่มเปิดได้พายสไลด์โค้งมาด้วยกันก้า
เอาแล้วครับถือว่าเป็นการแก้ตัวครับจากเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับเมื่อเทพเนรมิตเจอกับเทพบัลลังก์ทองเรือบ้านเดียวกันเรือบ้านเดียวกันแต่อยู่คนละตำบลเอาละเว้ยเอาละเว้ยเรือท่าตูนทั้งสองลำอัดกันเต็มที่อัดกันเต็มที่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างอัดเทพเนรมิตไม่ยอมกระดังทองก็ไม่ยอมดูนะว่าคะแนนจะไปทางไหนจ้า
เอาละเว้ยบ้านเดียวกันไม่ว่าแล้วเทพบัลลังก์ทองร่องน้ำแดงขยับเต็มที่บี้เข้ามาเทพนมิตรร่องน้ำมันพยายามหนีเทพนมิตรร่องน้ำมันพยายามหนีเทพบัลลังก์ทองไม่ปล่อยบี้มาแล้วเทพบัลลังก์ทองบี้มาแล้วเทพนมิตรขยับหนีหนีออกหรือไม่ออก
ว่าแล้วร้อยเมตรสุดท้ายดูที่ว่าใครไม่รู้ว่าใครจะหนีใครแต่ตอนนี้ล่องน้ำน้ำเงินล่องน้ำน้ำเงินเทพเนรมิตยังหนีอยู่ยังหนีอยู่แต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเทพบัลลังก์ทองเทพบัลลังก์ทองเริ่มจะกุยจะไกลเริ่มจะกุยจะไกลไล่ตะคุบมาเทพบัลลังก์ทองดันแซงเทพบัลลังก์ทองดันแซงเทพบัลลังก์ทองดันแซงบัลลังก์ดันแซงบัลลังก์ดันแซงเข้า
โอ้ ย เอา เอา เทพนมิตร เอ้ย โอ้ ย
เส้นชัย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย โอ้ ยทันหรือ
ใจจะขาดครับท่านผู้ชม
ไม่ทัน โอ้โห
ขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งสองลำครับ ขอบพระคุณครับ
อ๋อ
ครับ
สอสนัดฟาร์ม เชิญครับ
ไม่รู้ว่าขึ้นไปยังครับ
นี่
ยังอยู่ เอาเชิญครับคุณพี่ กับเรือที่จะพายเที่ยวสามครับ
ขออนุญาต
คุณพิลมกับเจ้าพายุครับ
ขออนุญาตครับท่านเจ้าของรถสามกอไก่ทอทงผู้ให้การสนับสนุนคือท่านกำนันจากตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วก็ เกิดเหตุสุดวิสัยเนาะ
ครับครับ
ประกาศ
เอา
ผลการแข่งขันเรือยาวเที่ยวที่ เก้าสิบสาม ประเภทเรือไม้ขอ ระหว่างเรือเทพบัลลังก์ทองในร่องน้ำแดง กับเรือเทพเนรมิตในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือเทพเนรมิตในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ